กาว หนึ่งล้านเหรียญใน สิบแปด เดือน แจ็ค มอลเลอร์ ซี อี โอ ของ Strike ครับ คาด Bitcoin พุ่งแตะ หนึ่ง ล้านดอลลาร์นะครับ ในอีก สิบแปด เดือนข้างหน้านะครับ แจ็ค มอลเลอร์ ครับ ซี อี โอ ของ Strike ครับ แอปพลิเคชันกระเป๋าเงิน และก็การชำระเงิน Bitcoin เชื่อว่าราคา Bitcoin ครับ อาจจะแตะตัวเลข เจ็ด หลักภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ในการสัมภาษณ์ล่าสุดกับทาง Daniel Campbell Mollers ครับ กล่าวว่าเขาเนี่ยคิดว่ารัฐบาลสหรัฐนะครับ จะเริ่มพิมพ์เงินนะเพื่อชำระหนี้สินจำนวน สามสิบสี่จุดห้าเจ็ดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งสูงเป็นประวัติการณ์ครับ เนื่องจากว่าการพิมพ์เงินทำให้ค่าเงินลดลง แล้วก็เขาจึงกล่าวว่านักลงทุนเนี่ยจะเริ่มหันมาลงทุนใน บิตคอยน์ เพื่อเป็นแหล่งเก็บมูลค่าที่ปลอดภัย แล้วก็นี่จะเป็นเหตุการณ์ที่ดันให้ราคา บิตคอยน์ เนี่ยพุ่งสูงถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์ภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า ครับ เขาบอกว่าผมไม่คิดว่าทรัมป์หรือไบเดนหรือ อาร์ เอฟ เค จะลุกขึ้นมาพูดว่า ผมจะเอาการดูแลสุขภาพของคุณไป ผมจะทำให้ทุกอย่างรอบตัวคุณพองตัว ผมจะทำให้ทุกอย่างที่คุณรู้พัง เงินฝากในธนาคารของคุณจะหายไป เราจะผ่านภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ เพราะมันเป็นผลประโยชน์สูงสุดของอเมริกา นั่นไม่ใช่การ เอ่อ นั่นไม่ใช่นักการเมืองครับที่ทำนะครับ ผมคิดว่านักการเมืองจะพูดว่า นี่คือของฟรีมากมาย และนี่คือเหตุผลที่คุณควรเลือกผม และพวกเขาจะต้องเติมเต็มช่องโหว่ของการขาดดุลนี้ ผมเคยคาดการณ์ราคาบิตคอยน์ว่าจะถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์ นั่นคือช่วงราคาของผม และช่วงราคานั้นค่อนข้างกว้าง แต่คุณกำลังขอให้ผมตั้งราคาอะไรบางอย่างในกระดาษที่นักการเมือง ซึ่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าระบบทำงานอย่างไร กำลังทำให้เสื่อมเสีย ดังนั้นผมคิดว่าราคาบิตคอยน์จะไปถึงราคา สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์อย่างง่ายดาย ผมคิดว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์เป็นไปได้ภายใน สิบแปด เดือนข้างหน้าด้วยเหตุผลนั้น ก็ตอนนี้นะครับ บิตคอยน์ราคาซื้อขายอยู่ที่ระดับ หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้า ดอลลาร์ครับ เพิ่มขึ้นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ในช่วง หนึ่งสอง วันที่ผ่านมานะครับ นี่เป็นข่าวกาวๆหนึ่งข่าวเขาที่บอกเลยว่ากาวมากจริงๆ เพราะว่าไอ้ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ผมไม่แปลกใจ เพราะมีคนพูดถึงเยอะ แต่เขาพูดถึงกันในช่วงปี สองพันสามสิบ แต่ มอลเลอร์ส บอกว่าอีก สิบแปด เดือนข้างหน้าครับ คือเร็วขึ้นอีกตั้ง ห้าหก ปีเนาะ เออ มันก็น่าคิดเหมือนกันนะ ว่ามันจะมันจะเร็วขนาดนั้นหรือเปล่า แต่อะไรๆเกิดขึ้นได้ครับ อาจจะถึงหรือไม่ถึงก็ไม่รู้อะ แต่ไม่ว่ามันจะไปที่ราคาไหนครับ คือเราตั้งเป้าไว้ดวงจันทร์ มันไประหว่างทางกลางทางมันก็ไกลอยู่ดี สำคัญคือวันนี้ คุณมี Bitcoin แล้วหรือยัง คุณมี Wallet แล้วหรือยัง แค่นั้นเองครับ ถ้าไม่มี ลองคิดดูดีครับว่าเราควรจะถือของไว้บ้างไหมนะครับ เล็กน้อยก็ยังดีครับ ดีกว่าไม่มีเลยนะฮะ อย่าเชื่อทุกอย่างที่ผมพูด อย่าเชื่อทุกกูรูที่เขาพูดออกมานะฮะ แต่ให้คุณใช้วิจารณญาณของตัวเองก็แล้วกันนะครับผม ไปตามบิตข่าวคราวเกี่ยวกับ Bitcoin นะฮะ ทุกเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin ที่ BitcoinCrazy ครับ บ้ากันสุดเรื่องของ Bitcoin นะฮะ ทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยที่นี่ครับ THAITOWN channel คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกนะครับเพราะทุกที่มีคนไทย support กันได้ง่ายๆครับ Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อคลิปให้เพื่อนๆนะครับ ติดตามกันได้เลยนะ มีคอนเทนต์มากมาย แล้วก็ยังสามารถเติมใช้ผมผ่านทาง True Money Wallet ได้นะครับ ตามด้านล่างนี้นะครับ หรือถ้าเห็นปุ่มจอยใต้คลิปนี้กดปุ่มจอยได้เลยครับ เป็น member รายเดือน ไม่เห็นไม่เป็นไร ก็ True Money Wallet เหมือนเดิมนะครับผม ใครที่อยากจะเทรดคริปโตนะฮะ ยังไม่มีกระเป๋าของตัวเอง ยังไม่รู้ใช้ผู้ผู้ให้บริการเจ้าไหนดีนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะมีแล้วมีเยอะแล้วแต่อยากมีเพิ่ม ผมแนะนำ Bybit ครับ Bybit คือหนึ่งในห้าผู้ให้บริการที่ได้รับความนิยมสูงสุดในโลกตอนนี้นะครับผม คนใช้เยอะมาก ปลอดภัยมาก ใช้งานง่าย และก็มีเหรียญเยอะมากๆ รวมถึงเหรียญคับของ Bitkub ด้วยนะครับ ใครอยากได้สิทธิพิเศษ อยากได้ส่วนลดต่างๆ อยากได้เอ่อ reward นะฮะพิเศษ คุณสมัครได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ผมทำไว้ให้แล้ว ดูจบเลื่อนลงไปใต้คลิปกดลิงก์ได้เลย คุณได้สิทธิ์นั้นอยู่ครับผม วันนี้ BitcoinCrazy ลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ